มันขึ้นไม่สุดมันไม่พุ่งหรอก
ไม่ใช่พูดถึงอ่ะมันมันจะเสียงดังมันก็จะ ลุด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 ดันดันพี่มองไม่เห็นผมมองไม่เห็น
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงและสมาชิกเหยี่ยวเวหา
ติดติดติดแล้วนะ
ตัวมันขึ้นไม่สุดมันไม่พุ่งหรอก
จังหวัดปทุมธานีช่วยกันหาทางจับเจ้างูเห่าเคือง
ไม่ใช่พูดถึงอ่ะมันมันจะเสียงดังมันก็จะไป
ที่โผล่หัวออกมาจากชักโครกในห้องน้ำของบ้านหลังหนึ่ง
น้อย พี่ดีไหมนะผมมา
ในหมู่บ้านฐานมั่นคงซอยบงกชห้าตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ไม่ใช่เผื่อนี่ปิงพลาดมันจะกระตุก อย่าไปดี ลุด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  ดันดันพี่มองไม่เห็นผมมองไม่เห็น
แต่การจับเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะเมื่อเจอเจ้าหน้าที่ เจ้างูเห่าก็จะหลบลงไปภายในน้ำของชักโครก
ติดติดติดแล้วนะ ขึ้นขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวก่อนนะ
เจ้าหน้าที่พยายามจะเปิดบ่อเกรอะก็พบว่าท่อน้ำล้นได้ต่อออกไปภายในท่อระบายน้ำและไม่มีตะแกรง คาดว่าเป็นจุดที่งูเข้าไปโผล่ในชักโครกเจ้าหน้าที่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงฉีดเข้าไปภายในท่อ
เห็นไหมแผงกระดาษนี่มันน้ำทิ้งอ่ะ
และชักโครกใช้เวลานานกว่า สามสิบ นาที กว่างูเห่าจะออกมาอีกครั้ง ทำให้จับตัวได้ความยาวกว่า
ไม่ใช่พูดถึงอ่ะมันมันจะเสียงดัง
หนึ่งเมตรจึงนำใส่กระสอบไปไว้ที่สถานพักงู เพื่อส่งมอบให้กับสถานเสาวภา
ที่มาเจออีก
พอเจอผมเอาน้ำมันน้ำมันเครื่องราดราดลงไปนะพี่
ขณะที่นายพลพัฒน์เหล่ากำเนิดเพชรเจ้าของบ้านเล่าว่า
อืมแล้วเวลาขับถ่ายแล้วขับถ่ายไงพี่บ้านชั้นเดียวด้วย
ตนเองเจองูโผล่ออกมาจากชักโครกเป็นครั้งที่สามแล้ว
ระวังมันฉกนะดึง
โดยสองครั้งก่อนหน้านี้ที่โผล่ขึ้น
ฉกได้ไงหัวมันยังติดอยู่
กระสอบกระสอบหลังให้หน่อย
มา แต่ไม่สามารถจับได้ จนต้องไปใช้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งหลังบ้าน วันนี้ตนเองกลับจากทำงานจึงมาชะโงกมองในชักโครก ก็พบงูกำลังโผล่หัวผลุบโผล่จึงประสานไปที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
ไหลหน่อยไหลหน่อย เข่าครับ
จนหน่วยกู้ภัยมาช่วยจับไว้ได้ในที่สุด
ยาวประมาณหนึ่งเมตร ลงลงหม้อต้มแล้วพี่ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาเชือกก่อนเดี๋ยวจับก่อน